เจริญพร กัลยาณมิตรผู้นำบุญ ลูกหลานหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ทุกๆท่าน ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาชาวโลกก็ต้องผจญกับวิกฤตต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น โรคโควิด -19 ภัยธรรมชาติต่างๆ ทั้งพายุน้ำท่วมอากาศที่หนาวจัด แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดหรือแม้กระทั่งภัยเศรษฐกิจภัยสงครามต่างๆเป็นต้น ซึ่งภัยเหล่านี้ ก็มีผลกระทบมาถึงประเทศไทยของเราด้วย แต่เราก็ พยายามฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเหล่านั้น ให้ผ่านพ้นมาได้ด้วยบุญ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา พวกเราทุกคนก็สามารถ ช่วยกันทำภารกิจ ช่วยงานพระศาสนารับบุญ กันอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทะลุเป้า เป็นที่น่าอัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นยอด ชวนสาธุชนเข้าซูมกันมา หรือยอดสวดธรรมจักร นั่นแสดงว่าพวกเราเป็นนักสู้ กันอย่างจริงๆ ซึ่งล้วนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ดังที่หลวงพ่อคุณครูเมื่อใหญ่ท่านเคย บอกไว้ว่า คนอัศจรรย์เท่านั้นที่จะสร้างสิ่งอัศจรรย์ได้ หมู่คณะของเราเป็นผู้ที่มีบุญมากจริงๆได้ทุ่มเท สติกำลัง ทั้งกายวาจาใจ ในการที่จะ ทำภาระงานอันยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง เหมือนครั้งสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ และช่วยกันขยายวิชาธรรมกายไปให้ทั่วโลก นอกจากนี้ก็ยังช่วยกันสงเคราะห์อนุเคราะห์บรรเทาทุกข์ของมหาชนผู้ประสบภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นภัย อันเกิดจากน้ำท่วมหรือโรคโควิด เราได้ยัง ทำถุงยังชีพ มากมายไปแจกจำนวน 17,000 กว่าถุง แล้วก็ ซึ่งในถุงยังชีพก็บรรจุเครื่องบริโภคต่างๆและยังได้ ทำอาหารกล่อง แจกไปยัง ผู้ประสบภัยโควิดหรือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในจังหวัดปทุม และก็จังหวัดข้างเคียง และสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคโควิดเราก็ยังได้ ช่วยกันบริจาค ทำเตียงชั่วคราว บริจาคให้กับโรงพยาบาลสนาม ทุกแห่งในจังหวัดปทุม และจังหวัดข้างเคียงที่ขอมา หรือแม้กระทั่ง วัดต่างๆ323วัด ในเขตจังหวัดภาคใต้ที่ประสบภัย แล้วก็ ช่วยเหลือกันมาตลอด17ปีที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้ก็เป็นบุญที่พวกเราทุกคนร่วมกัน เรียกว่าเราเอาบุญกันทุกรูปแบบ แม้ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานี้เราก็ต้องใช้วิธีการ ร่วมกิจกรรมบุญ ฟังธรรมโดยผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Zoom เป็น Facebook หรือ GBN หรืออันใหม่ที่จะมาก็ Metaverse เพื่อว่าเราเองก็จะได้ไม่ตกบุญ เพราะงั้นท่านสาธุชนทุกท่านหรือผู้นำบุญก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็จะได้เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้มาใหม่หลายๆท่าน ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงเดือนสุดท้ายของปี ในทุกๆปี คือช่วงเดือนพฤศจิกาเดือนธันวา เราก็ยังมีหมู่คณะกัลยาณมิตรของเราทั่วประเทศ ไปช่วยกันชวนชายแมนๆเข้ามาบวช ปีนี้เราก็บวชกันได้ 3,000 กว่ารูปเกือบ 4,000 รูป เพื่อมาร่วมในพิธี ธรรมญาตราบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรภะผู้ปราบมาร ในช่วงเดือนมกราของทุกๆปี อย่างไรก็ตาม1 ปีที่ผ่านมา ทั้งพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือหลายรูป ทั้งไกลมิตรทีมงานหมู่ญาติของพวกเราบางส่วน ก็ทยอยละสังขารกลับวิมานกันไปหลายท่าน นั่นก็เป็นสิ่งเตือนใจพวกเราทุกๆคนว่าเราต้องรีบชิงช่วงวันเวลาที่เหลืออยู่ของเรามารีบสร้างบุญบารมีซะ ก่อนที่จะถูกช่วงชิงวันเวลาแห่งชีวิตของเราไป การเวลาแต่ละปีที่ผ่านไป มันไม่ได้ผ่านไปเปล่า มันริดรอนเอาอายุและความแข็งแรงของเรา ลดน้อยลงไปทุกปี ดังนั้น อย่างที่หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่เคยบอกพวกเราไว้ว่า ของฟรีไม่มีในโลกยกเว้นความแก่ชราเราได้มาฟรีๆ การที่เราสามารถประคับประคองชีวิตของเรามาได้รอดปลอดภัย จนครบปีที่ผ่านมา ก็เป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ เราจะได้มีโอกาสที่จะได้สร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นต่อไป ตลอดปีที่ผ่านมา จนกระทั่งถึงวันขึ้นปีใหม่นี้ ขอให้ทุกท่าน ได้สำรวจตนเองให้มากยิ่งขึ้นว่า หากใคร ยังมีข้อบกพร่องในการฝึกตัว ยังสร้างบารมีไม่เต็มกำลัง ก็ขอให้รีบแก้ไขปรับปรุงตนเอง ส่วนใครที่มีข้อดีหรือทำดีจนเป็นที่ยอมรับของหมู่คณะแล้ว ก็ขอให้รักษาความดีของเราต่อไปและทำดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปีใหม่นี้เป็นต้นไป ซึ่งอายุของเราก็จะเพิ่มขึ้นอีก1 ปี พวกเราจะต้องตั้งใจให้แน่แน่วทีเดียวละ เราจะสร้างบุญบารมีให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าปีที่ผ่านๆมา สิ่งใดที่เป็นทางมาแห่งบุญ เราจะทำทุกๆบุญ จะไม่ตกบุญเลย ทั้งการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และเราให้เราได้อธิษฐานเป็นผังสำเร็จติดตัวไปว่า ให้บุญของเรานั้นไปรื้อผังจนไปสร้างผังรวย ให้ติดไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เทศกาลปีใหม่ก็เป็นช่วงแห่งการ อวยพรส่งความสุขแก่กันและกัน เพื่อเป็นสิริมงคลเป็นกำลังใจทั้งนี้ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนก็อยากมีความสุข อยากได้ความสุข เกิดมาแล้ว ก็อยากกินอยู่หลับนอนอย่างมีสุข อยากเล่นอยากเที่ยวอยากเรียนอยากเดินทาง อยากทำงานอย่างมีความสุข แม้ยามที่จะต้องตาย ก็ยังอยากตายอย่างมีความสุข มหาภูชาจารย์ของเราอันมีหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายท่านก็ เคยสอนมา ตั้งแต่ในอดีตแล้วว่า คนเราจะมีความสุขได้มันต้องมีบุญ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ยังเคยบอกสอนไว้ว่า บุญนั่นเป็นเหตุแห่งความสุขความสำเร็จความสมปรารถนาในทุกๆสิ่ง เพราะฉะนั้น หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ท่านถึงสอนพวกเราไว้ว่าถ้าอยากมีบุญก็ต้องทำบุญ เพราะบุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง ทำด้วยกายวาจาใจของเรานี่แหละทำด้วยกายมนุษย์ของเรานี่แหละ ผ่านวิธีการคือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เราก็จะได้บุญสมปรารถนา เพราะชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ เราเป็นอยู่ได้ด้วยบุญเก่าในอดีตชาตินะ ทุกวันนี้เราใช้บุญเก่าของเราทุกๆวัน บุญเก่าใช้ไปใช้ไป มันก็หมดไปเรื่อยๆผู้ฉลาด เขาจึงต้องเติมบุญใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน เพราะว่าเขารู้ว่าภพต่อไปข้างหน้าถ้า มีบุญมากอุปสรรคมันก็จะน้อย ถ้าบุญน้อยอุปสรรคมันก็จะมาก ถ้ามีบุญมากแล้วเราสามารถลิขิตชีวิตของตัวเราเองได้ เพราะงั้นภพนี้เป็นภพของการแสวงบุญไม่ใช่ภพของการเสวยบุญ นี่คุณครูแม่ใหญ่ท่านสอนเน้นกับพวกเราไว้อย่างนี้เรื่อยๆเพราะงั้นชาตินี้เราได้กายมนุษย์มาแล้วซึ่ง ในยุคนี้สมัยนี้อายุไขก็มีจำกัด ความแข็งแรงร่างกายแล้วก็มีจำกัดเราจึงต้อง รีบชิงช่วงเอาวันเวลาที่เหลืออยู่ที่มีจำกัดนี้แหละ เอามาสร้างบุญก่อนที่จะถูกช่วงชิงเวลาแห่งชีวิตไป เพราะบุญ เป็นธาตุแห่งความบริสุทธิ์ธาตุแห่งความสำเร็จที่เราจะต้อง ทำให้มีแล้วก็ให้มากขึ้นทุกๆวัน ถ้าเรามีดวงบุญโตๆภพต่อไป เมื่อเราจะเกิดมาสร้างบารมี สมบัติก็จะมาคอยท่าเรา เราไม่ต้องไปแสวงหาทรัพย์ แต่ทรัพย์จะมาหาเราเอง ดังนั้นชาตินี้ เราจึงมีหน้าที่ ทำดวงบุญให้โตๆดวงบุญเราจะโตได้มันก็มีเหตุ ก็คือ ต้องทำบุญบ่อยๆแล้วก็ทำให้ถูกหลักวิชา ทำให้ถูกเนื้อนาบุญ และเมื่อทำบุญแล้วเราก็ต้องนึกถึงบุญของเราที่ทำไว้อย่างดีแล้วเนี่ยนึกบ่อยๆให้ปลื้มบ่อยๆ เพราะว่าบุญมีอุปการะมาก จะเป็นเครื่องป้องกันภัยในปรโลก ในวัฏสงสาร จะนำพาเราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ จะเป็นที่พึ่งแก่เราทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าไปทุกภพทุกชาติ บุญที่เราทำในชาตินี้ก็จะส่งผลให้เรา ได้เกิดในร่มเงาในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย จะส่งผลให้เรามีทรัพย์มีสมบัติมากมายทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ จะได้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีต่อของเราไปในภพเบื้องหน้า เราจะได้ อุดมไปด้วยรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ให้เราได้ใช้สิ่งเหล่านี้สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายไปกว่าในชาตินี้ และบุญก็ยังช่วยไปตัดรอนแก้ไข ข้อผิดพลาดในอดีตซึ่งเราอาจจะเผลอ ทำไปในอดีตชาติให้สิ่งเหล่านั้นให้หนักเป็นเบา เบาเป็นหายร้ายก็กลายเป็นดี แม้ถ้าดีแล้วก็จะดีเลิศยิ่งยิ่งขึ้นไป และยังบุญก็ยังจะช่วยต่ออายุขัยของเราให้ยืนยาว ให้เรามีโอกาสสร้างบุญบารมีให้ได้ต่อไป ยังช่วยทำความปรารถนาของเราให้สำเร็จในทุกๆเรื่องของผู้ที่เป็นเจ้าของบุญ ดังนั้นลูกพระธรรมทุกๆท่าน ต้อง อย่าเบื่อในการสร้างบุญ ทุกๆภารกิจของเรากับจิตใจ เราก็ต้องทำให้ใส ใสใสปลื้มๆไปกับหลวงปู่ ให้ได้ทั้งวันทั้งคืน ทุกวันทุกคืนทั้งหลับตื่นนั่งนอนยืนเดิน เราจะได้มีสายบุญเชื่อมกับหลวงปู่ จะได้สร้างบุญบารมี ร่วมไปกับหลวงปู่คุณครูผู้ใหญ่คุณยายอาจารย์ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม และในช่วงปีใหม่นี้ก็ขออำนาจ บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในอายตนะนิพพาน บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโล ของหลวงพ่อคุณครูมาใหญ่ของคุณยายอาจารย์มหารัตนบาติกาจันทร์ขนกยูง จงมาประมวลรวมกัน ให้เป็นตบะเดชะพลวปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ญาติโยมทุกๆท่านกัลยาณมิตรทุกๆคน ผู้นำบุญทุกๆท่าน ให้มีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีดวงธรรมะที่สว่างไสว จะประกอบภารกิจการงานใดๆก็ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จสมดังใจปรารถนา ให้ทุกโศกโรคภัยมาลายหายสูญบุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลมีแต่ความสวัสดีมีชัยอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆ ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบรมเศรษฐียิ่งยิ่งขึ้นไป ได้สามารถเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตัวไปใช้สร้างบารมีให้ได้ทุกภพทุกชาติ สร้างบุญบารมีไปกับหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ให้ได้ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดี